ค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะมีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะพี่ๆคันนี้เลยนะคะเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะพี่ๆค่ะใครที่สนใจนะคะ อยากได้รถสวยๆเอาไปขับนะคะ วันนี้นะคะติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะ 0810932445 นะคะ 0810932445 หารถใช้งานสักคันนึกถึงน้องฝนเสรีไทยรถสวย หารถมือสองใช้นะคะ มาได้เลยค่ะนะคะ ยินดีให้บริการนะคะ กับพี่ๆทุกคนเลยนะคะ เรารับประกันนะคะ รถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้100%นะคะ สามารถตรวจสอบได้เช็คได้นะคะ ร้านนะคะมีทั้งหมด 3 สาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะแล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี 2 สาขานะคะ สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปาน1สาขา แล้วก็ทางไปสนามบินนะคะ อีก1สาขาแต่พี่ๆสามารถเข้ามาดูรถได้บอกว่าโทรหาน้องฝนหรือว่านัดน้องฝนไว้นะ บอกเลยว่ามาดูรถสภาพสวยๆเกรด A นะคะ มาดูได้เลยนะคะ เรารับประกันแน่นอนนะคะ รถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ทุกคันเลยนะคะ ตรวจสอบได้นะคะพี่ๆคันนี้นะคะ Toyota Commuter 3.0 นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ปี 2019 นะคะ ตัวรถสวยเดิมนะคะ ป้ายแดงแท้แน่นอนนะคะ เรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ 2 ปีนะคะ 10,000 กิโล รับประกันโครงสร้างหลักรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้100%เดี๋ยวตามน้องฝนมาดูสภาพตัวรถคันนี้กันดีกว่านะคะพี่ๆค่ะ นี่เลยด้านหน้าอาจจะสกปรกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวไปล้างทำความสะอาดให้เปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ นี่ค่ะ มาดูได้ นี่ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดให้นะคะพี่ๆค่ะ นี่เลย เบาะสวยงามมาก เบาะ VIP สภาพคืออย่าเพิ่งตกใจเนาะ นี่รถเพิ่งเข้ามาสภาพแบบนี้เลย นี่ค่ะ เบาะหนังสีแดง เบาะใหม่ เบาะไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยย่น เบาะเดิม เบาะเดิม นี่ประตูเปิดออโต้ ไม่ได้เปิดออโต้แต่ว่าปิดออโต้ ไม่ได้เปิดออโต้แต่ปิดออโต้ นี่ค่ะพี่ๆด้านหลัง โอ้เบาะใหญ่โตมาก เบาะ3 3 3นะคะ9ที่นั่งนะคะ ด้านหลังเบาะ9ที่นั่งนะคะ แบบนี้เลย เพดานแต่งวีมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่ แบบนี้เลย ตัวรถสีแดงนะคะ พูดถึงตัวรถก็สภาพสวยนะคะ ตัวรถสีแดงสภาพสวยนะ วีเต็มเลยนะคะ มีผ้าม่านอะไรมาให้ครบ หน้าจอใหญ่โตมากลำโพงอะไรมาให้ครบ คอนโทรลหน้ามีมาให้ครบ นี่ สวยมากๆ พี่ๆคนไหนที่สนใจหรือพี่ๆคนไหนที่กำลังตามหาอยู่นะคะ สภาพตัวรถแต่งวีนะคะ วันนี้มีเข้ามาแล้วนะคะ รถทุกคันของเราสภาพสวยเดิมเดี๋ยวเอาไปล้างเดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดให้นะคะ พี่ๆขาไม่ต้องกังวลเลยนะ เราไม่ได้ขายแบบนี้นะ เดี๋ยวเอาไปทำความสะอาดให้เดี๋ยวไปล้างให้นะคะ พี่ๆขาลองเปิดใจมาออกรถกับน้องฝน พี่ได้รถสวยเอาไปขับอย่างแน่นอนนะคะ นี่ดูด้านหลัง เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเลยนะ เป็นหัวมิกกี้เมาส์ด้วยหัวหมอนก็คือสวยใครที่แบบว่าเอาไปทำทัวร์นะคะ มาได้เลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ยินดีนะคะ นี่สภาพสวยมากๆ นี่พี่ๆหลังคาแปะ VIP มาให้เรียบร้อย เครื่องเสียงวิทยุ มาพร้อมกับแอร์ไมโครบัสหลังมาให้เรียบร้อย ไม่ต้องไปทำเพิ่มไม่ต้องไปอะไรแล้วนะคะ ได้รถเอาไปขับเลยนะคะ มาเลยค่ะพี่ๆขาวันนี้นะคะลองออกรถกับน้องฝนนะคะ พี่เรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ รับประกันโครงสร้างหลักรถไม่มีชน ไม่มีความไม่มีน้ำท่วม รถสวยเดิมป้ายแดง สวยเดิมโรงงานนะคะ ออกรถไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะพี่ๆขา ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงแท้แน่นอนนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเอาภายในก็จะประมาณนี้นะคะ หน้าจอทีวีอะไรก็มีมาให้ครบนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อนะคะ นี่ประตูดูดออโต้นะ ล็อกอัตโนมัติปิดอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง มาค่ะ ด้านหลังมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะโตโยต้าคอมพิวเตอร์มีสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่จุดกึ่งกลาง ดวงไฟไม่มีคราบ นี่ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนิดนึง นี่ค่ะ ด้านหลังนี่ผ่าวีมาให้เรียบร้อยนี่เป็นทางออกฉุกเฉิน นี่ทำให้มาเรียบร้อยนะคะพาพร้อมกับแอร์ไมโครบัสหลังนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยเย็นฉ่ำใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมนะจ๊ะลำโพงอะไรก็มีมาครบนะคะผ้าม่านอะไรก็มีมาให้ครบนะคะ สภาพสวยมากๆนะคะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ สวยมาก นี่ลำโพงก็อยู่ด้านหลังมาให้เรียบร้อย แล้วก็มีที่วางของตั้งของให้เยอะเลยนะคะ เหลือพื้นที่ก็ให้ลูกค้าพอที่จะแบบว่าตั้งของวางของให้นะคะ นี่ค่ะภายจากดูจากด้านหลังก็โอเคอยู่นะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ดูจากด้านหลังก็จะประมาณนี้เลย พี่ๆคนไหนที่สนใจอยู่นะ อย่ามัวแต่มองเดี๋ยวรถจะติดจองนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ไม่ว่าอาชีพไหนอยากจะมาออกรถนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ ให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนนะคะ ก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้นะคะพี่ๆค่ะร้านนะคะ มีทั้งหมด 3 สาขานะสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ แล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี 2 สาขา สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปานนะคะแล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ทางไปสนามบินใกล้ที่ไหนไปที่นั่นสามารถแวะกันเข้ามาดูรถ แวะกันเข้ามาชมรถได้บอกว่าคุ้มสุดคุ้มนะคะ ติดต่อน้องฝนโดยตรงได้เลยค่ะ 081-093-2445 081-0932445 โทรหาน้องฝนแอดบ้านเขียวหาน้องฝนติดต่อน้องฝนได้ทุกช่องทาง น้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะพี่ๆขาบอกเลยว่าพี่ได้รถสวยเอาไปใช้งานอย่างแน่นอน ได้รถสวยเอาไปขับอย่างแน่นอนนะคะ ปรึกษาน้องฝนได้เลยนะคะพี่ๆขาใครสนใจรถตู้เอาไปทำป้ายเหลืองป้ายฟ้าทำได้หมดเลยนะคะพี่ๆขาเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน และมีบริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยเนาะไม่ว่าอยู่ที่ไหนอยากจะออกรถตู้ทำป้ายเหลืองได้หมดเลย ได้ทุกจังหวัดเลยนะคะพี่ๆขา อ่ะพี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะคะโทรติดต่อได้นะคะพี่ๆขาหรือ walk in เข้ามาดูรถได้เลยนะคะพี่ๆขานี่เลยสภาพตัวรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ไม่มีชนมาอย่างแน่นอน ไม่มีพลิกคว่ำมาอย่างแน่นอนนะคะนี่ค่ะ อ่ะเรามาดูด้านข้างนี่เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ ทั้ง4เส้นนะคะนี่ค่ะ ให้ดูกันเลยทุกซอกทุกมุมของตัวรถ ตรงนี้จะเป็นทางออกฉุกเฉินนะคะพี่ๆนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึง นี่ค่ะ นี่ สวยมาก ไม่สวยไม่เอามาขาย เราขายแต่รถสวยรถเกรด A เท่านั้นนะจ๊ะ นี่มีหน้าจอทีวีตรงนี้มาให้เรียบร้อย ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้ว บอกเลยว่าสวยจริงๆนะคะ ไมล์แค่160,000เท่านั้นถือว่าไมล์ยังน้อยอยู่นะ ไมล์160,000ก็ถือว่ายังน้อยอยู่นะจ๊ะพี่ๆนี่ค่ะ สติกเกอร์อะไรก็ยังอยู่ครบนะคะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะแน่นอนนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์ตนิดนึง อ๋อ ตรงนี้เขาจะแต่งวีมาให้เม็ดอาร์ตมันก็จะไม่ค่อยเห็นนะ อ่ะ นี่ให้ดู นี่เลย ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมนะคะ ป้ายแดงน็อตเดิมแท้แน่นอนนะคะพี่ๆ ใครสนใจนะคะ ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ 081-093-2445 081-093-2445 โทรได้เลยนะคะ ให้จองออกรถมาก่อน จองเพียง 3,000 เท่านั้น เดี๋ยวฝนให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นเอกสารให้ที่บ้าน นะจ๊ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะคะ อยากดูรถก็ walk in กันเข้ามาดูได้นะคะ สาขาสุราษฎร์ธานีนะคะ หรืออยากจะให้น้องฝนส่งรูปภาพไปดูให้ก่อนเบื้องต้นก็ได้นะคะ พี่ๆขาไม่มีปัญหาเลยเนาะใครสนใจรีบทักมานะ เดี๋ยวรถจะติดจองนะคะ เรามีแค่1คันหน้าสั้นแต่งวีเกียร์ออโต้ตอนนี้นะคะ รีบๆเลยนะคะ ใครเร็วใครได้เนาะใครเร็วใครได้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้มเอารถไปใช้งาน เอารถไปทำเงินทำงาน ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ไม่ได้ซื้อเอาไปซ่อม ซื้อเอาไปใช้งาน ซื้อเอาไปขับนะคะพี่ๆค่ะรีบตัดสินใจเลยนะ สนใจก็ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ 081-093-2445 081-093-2445 โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ น้องฝนให้ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลย แล้วก็บริการส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ยินดีนะคะพี่ๆคะยินดีมากๆเลยนะคะ หากใครพี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะคะ หน้าสั้นเครื่อง 3,000 ดีเซลเกียร์ออโต้ปี 2019 คันนี้นะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ โทรหาน้องฝนยกหูหาน้องฝน หรือว่าจะติดต่อน้องฝนได้ทุกช่องทางนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ติดต่อโทรได้เร็วสุด 081-093-2445 081-093-2445 โทรได้เลยยินดีรับสายทุก 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนเราส่งรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้าน บริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านแค่ปรึกษาน้องฝนไม่ว่าเอกสารแบบไหน ซื้อรถได้ครบหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้น้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ